วันนี้เราจะมารีวิว รถกระบะอะไรก็ไม่รู้
<laughs> มันคืออะไรพี่ตัง
ไม่รู้รถกระบะ
มันคือไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่าป้าป๋าซื้ออะไรให้
ลองมาแกะกัน
มันอาจจะเป็นอะไรเครื่องชาร์จถ่านชาร์จหรือเปล่า
นี่ไงเดี๋ยวอีข้าดูได้จะใช้แน่
เอา
แต้มอย่ามารีวิวกัน
น่าจะใช้ได้แน่
เอา
กล่องนี้เป็น
เอาลองแกะดูว่ามันคืออะไร
มันคือรถบังคับสองอัน
ดูที่มันคืออะไร
หยิก
เดี๋ยวจะช่วยให้
ป้าป๋าซื้อมาในเงินราคา 408 บาท
เรือตั้งหันหลังนะเมื่อหยิกเสร็จแล้ว
แกะดูซิมันคืออะไรแกะไม่ได้
มันคืออะไร
แกะดูซิ
แต้มกระตังจะหันหลังถ้าถือว่าแต้มแกะเสร็จ
เฮ้ย
ดูซิมันคืออะไรแต้ม
มันรถบังคับสองอัน
ใช่ไหม
แต้มแก
เอาดูแกะดูแกะดู
เอาไขควงไปไม่ใช่เอา
เอาพี่ตังหน่อยไม่แกะดูอ่ะ
ไขควงอันนี้ไปจิ้มกระตังจะเลย
เซอร์ไพรส์ <laughs> เดี๋ยวน้องแกะมันพังอ่ะเดี๋ยวน้องแกะไม่เป็นพังอ่ะนะ
ไม่ใช่
นี่แต่มันคือรถบังคับ
รถบังคับออฟโรด
คือ ไหนแกะดูซิมันคืออะไรเอามาดูซิ
ได้แต่ดินเอง ไอ้ตาก็จะได้แล้ว ไม่ได้แล้วแต่ก็จะเจาะตรงที่มันอยู่
จะได้ง่ายไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่ตาใกล้ได้แล้ว
อีก ดูดิ แทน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 
เดี๋ยวตาดึงกล่องนี้ออกมา แล้วอีกกล่องนึง
ทำไมมันไม่เท่ากันล่ะ
น่าจะเป็นคนละไซส์ระหว่าง
คนละไซส์เหรอ ใช่หรือเปล่ามันใช่รถบังคับหรือเปล่า
ล็อก
น่าจะใช่นะ
ให้มาสองคันเลย
ใช่หรือเปล่า
ใช่
พี่ตาต้องแกะด้านนี้อ่ะ
อันนี้มาเป็นโครงของรถ
โอ้แกะไม่ได้ง่ายระวังไขควงจะจิ้มกันนั่นน่ะระวังนิดนึง
ก็มันไม่มีมีคัตเตอร์
เอาก็แกะดีดี แกะได้ยังได้ยังไม่ได้เลยได้หรือเปล่า
มันแข็งมาแน่นเกินไป
มันแพ็คมาแน่นเลยก็ดึงเลยนี่ก็ดึง
นี่ไงมันดึงฝั่งนี้
แกะดูดิ
ก็ต้องใช้ไขควง
ตรงนี้ดิ
หยิบอีกแล้วขอประกอบล้อเจ้ารถบังคับของเราไป ดึงออกมาดู เต็มยา
เฮ้ยตาขอดูล้อหน่อย
มาเป็นของคนน้อยนี่มัน
แกะดูสิ
โอ้รถบังคับ
มันคืออะไร
รถบังคับสองคัน
แทนแทนสีอะไรบ้าง
สีเขียวกับสีส้ม
ไม่ใช่สีแดงหรือเปล่าโอ้เพิ่งรู้ว่า
ยังไง แกะแล้วเป็นไงบ้างมีสีอะไรบ้าง
แต่เริ่มอยากแกะแล้ว
แต่มันไม่มีมีคัตเตอร์
เอาทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะ มันไม่เท่ากันนะคนละสี แต่ว่าขนาดล้อก็เท่ากันแต่กล่องไม่เท่ากันน่าจะเป็น
โอ้
ก็จะเป็นที่รีโมท
คนละซีรีส์หรือเปล่า
ถ้าดูจากด้านหลังเนี่ย
เหรอ
ดูจากด้านหลังมันไม่เท่ากัน
ใช่ว่ารถบังคับคนละไซส์ขนาด
น่ะ
อันนี้มีล้อเล็ก อันนี้มีล้ออยู่เต็ม
เอาลองแกะดูสิ
อันนี้ของเต็ม
แกะ
เป็นไงนุแตม
อันนี้คือของวิตัง
รถอะไรบ้าง ในราคา
นี่ไงคือเหตุผล400ก็คือ 2
400มันมีรถ
อันนี้ที่ชาร์จแบต
2 บวก2 เท่ากับ
แล้วก็มี ถ่านชาร์จพร้อมเครื่องชาร์จเป็นถ่านขนาด
ค่ะ
2A 3 ก้อน
ส่วนรถบังคับคันนั้นเนี่ย
มีชาร์จแบบ USB พร้อมรีโมท
ลองอันนี้หมุนอันนี้มัน
ส่วนรถบังคับคันนั้นน่าจะเป็น 4.7
ดู เฮ้ยเหมือนไหมเนี่ย
เหมือนกันไหมรีโมทเหมือนกันเลยหรือเปล่า
กับตัง
นี่เหมือนกันเลย
โอ้คนละไซส์คนละ RC
เออ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ใช่ตามลักษณะ
แต่คนละไซส์
เออเดี๋ยวเรามาแกะแล้วใส่ถ่านดูว่ามันจะโอเคไหม
คนละ
และ
ถ่านชาร์จนี่คงไม่มีไฟดักแล้วเอาถ่านของเรามาใส่ก่อน
ดึงอันนี้ ถามมา
ตัวนี้เป็นถ่าน 2A 2 ก้อนใส่รีโมท ส่วนรถเป็นถ่าน 2A 3 ก้อน เราจะเอาถ่านชาร์จที่เราชาร์จไว้ก่อนเพราะว่าถ่านชาร์จที่แถมมากับรถนี่ ไม่น่าจะมีไฟ หรืออาจจะมีอยู่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ถ่ายที่นี้เหรอ
ลองใช้ดู
เออลองใส่ดู
อ๋อ
ว่ารถบังคับกระตังใส่ถ่านแล้วมันวิ่งได้ แบบไม่ต้องชาร์จอะไรเลยเวลามันหมดปุ๊บลองใช้ดูรู้สึกว่าก็ยังเล่นได้อยู่
อ้าวมีไฟด้วยอ่ะ
เฮ้ย
สุดจ้าบเลยเจ๋งมากมันเจ๋งมากเลย
พี่ตังอันนี้คันของพี่ตังไม่สังเกตตรงนี้ด้วยเหรอป้าป๋า
เออมีไฟด้วย
กระตังสังเกตรู้ว่ามันมีไฟ
ทำไมไม่ดังแตบอ่ะ โอ้แตบละ ทำไมไม่แกลบแกลบทำไมไม่ลง
สงสัยมาจากพลังไม่พอ
ผมมีไฟใต้ท้องด้วย อ้าวลองกดรีโมทหน่อยจี วิ่งได้หรือเปล่า
ไม่
อ้าว
โคตรเร็ว
อยาก
วิ่งได้ด้วย
เลย
เล่น
อ้าวแรงด้วย
โคตรเร็วเลยอย่างกับเดอะแฟลช
โอ้โห
ป้าป๋ามันเหมือนรถเดินแฟดเลย
มันเดือดเฟดเลยพี่ตังมันสุดยอดไหม ลอง drift จะทำมัน
มา
drift ได้ไหม
ป้าป๋ามาแกะของแต้มกันก่อน
อ๋อ drift ได้ด้วย
แต่ดิฟตอนเลี้ยวแรงอะ
ป้าป๋ามาแกะของแต้ม
แรงกว่าของเราเยอะ
อ้าว
ไม่รู้ว่าขับเลื่อนอยู่ไหม
คันนี้โอเคละเดี๋ยวเราจะมาแกะคันสีเขียว
ป้าป๋ามันแค่ขับเลื่อน
กระสีเขียวก็คือของแต้ม
ได้ไหมโอเคไหม
โอ้โหรถเล็กมากเลย
เอาลองขับดูสิ
เริ่มเบาขึ้นเรื่อยๆ
เล่นพร้อมกันได้ไหมเนี่ยสองคันน่ะ
ไม่พร้อมกันได้แต่ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
ได้ไหม
ป้าป๋าแต่ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
อ้าว แล้วแต้มลองกดดิ
ลองเทียบกับรีโมทสิ
ชนกันอ้าวกดสองคันพร้อมกันเหรอ โอ้รีโมทตัวเดียวเล่นได้สองคันเลยแต่มาขึ้นเดียวกันเลย
อะไรวะ
โอ้ งงเลยอ่ะเอออ้าว
แย่งรถบังคับกันเลย
อ้าวตกลงคันไหนเป็นคันไหนอ่ะ
ตกลงกันแต่ไม่คือแค่ กลัวมากเลย
สรุปว่า รถบังคับราคาคันละ200 บาทเป็นคลื่นเดียวกัน เล่นพร้อมกันไม่ได้
ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
ใช่
พี่ตาเรากดดิ
เป็นขับเคลื่อนกี่ล้อพี่ตัง
พี่ตาดีๆแต่มาแกล้ง
สองล้อ
ลองยกขึ้นมาดิมันโอเคไหม
บ้าน พี่ตาดีๆแต่มาแกล้งบ้าน
มันโอเคไหม
โอเค
มันโอเคอยู่ ครับ
สัญญาณรับใจไม่ได้
กด subscribe หน่อยดิฝากคลิปหน่อยปิดคลิปเลย
กดจะ ไฟ
คลิปนี้เป็นไงบ้าง
กดจะไฟเลยให้นกด้วยนะครับ
สนุก
ฝากนกอะไรเราไม่ได้รีวิวนกวันนี้เรามารีวิวรถ สำหรับวันนี้ก็ เป็นการรีวิวรถบังคับ ออนไลน์ซื้อมา ราคา 408 บาทได้2คัน
รถแรงมาก
นึกว่าเล่นได้คนละคันคราวนี้กดรีโมทมันขึ้นเดียวกันหมดเลยทั้งบ้าน
จะชอบรีโมทอันนี้
รีโมทอันเดียวเล่นได้ทั้งบ้านเลย6คันมันขึ้นเดียวกันหมด 2.4 ฐานยังไม่ได้ชาร์จเลย
2.4
อาแต้มบ๊ายบายไปก่อนโอเคละ
บ๊ายบาย
เอายกมือก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย